สวัสดีทุกคนพบกับช่อง Eb bahboh กับรายการช่วยเลือกหน่อย อี พี นี้จะว่าด้วย cleanser ในการรักษาสิวที่เป็นตัว mass ตัวดังในโลกโซเชียลแล้วก็ TikTok ซึ่งวันนี้เราก็รวบรวมทั้งหมด สี่ แบรนด์มาให้ทุกคนแล้ว ต้องบอกก่อนว่ารายการช่วยเลือกหน่อยเนี่ยคือรายการที่เราจะพาทุกคนเนี่ยไปเลือกของ feel แบบเพื่อน ดังนั้นเกณฑ์ในการตัดสินใจในการเลือกของของเราในรายการนี้จะมาจาก สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยคือ feel เหมือนเราออกไปซื้อของตามวัตสันนะเราจะอ่านได้แค่ส่วนผสม อย่างที่สองเพิ่มเติมมาหน่อยคือเราสามารถลอง texture ได้ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยก็คือราคา เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ราคาคือปัจจัยหลักเหมือนกันที่ทำให้เราซื้อของ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้มาจากการลองใช้แบบ product นั้นนานๆนะทุกคนต้องแบบคอหอสอตอไว้ก่อนเพื่อหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัย ซึ่งหมวดที่เรามาพูดในวันนี้ก็คือโฟมล้างหน้าลดสิว อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้คือเรายังไม่รู้เลยนะว่าทั้งสี่แบรนด์คือแบรนด์อะไร เราจะได้ดูแค่ส่วนผสม แบรนด์แรกเลย เป็นแบรนด์ไทย เจลล้างหน้าดีท็อกผิว ลดการอักเสบสิว สูตรอ่อนโยนใช้ได้ทุกวัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสารทำความสะอาดจากข้าวโพด คือจากคำเคลมเนี่ย คือเราอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ชอบคำพูดว่าแบบดีท็อกซ์ผิวอะไรแบบเนี้ย เพราะการล้างหน้ามันก็คือการล้างหน้าแก มันจะเป็นดีทงดีท็อกอะไรก็แบบไม่แบบไม่ค่อย get เท่าไหร่ แล้วก็แบบไม่ค่อยแบบ get กับการตลาดของคำว่าดีท็อกซ์ด้วยความที่แบบเป็นหมอด้วยไงแบบคิดว่าแบบมันอาจจะแบบไม่ได้เหมาะสมมาก แต่ว่าลดการอักเสบสิวเนี่ยก็สามารถใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสารทำความสะอาดของเขาเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แบบที่บอกอย่างแรกเลยในการเลือก cleanser อ่ะคือเราต้องเลือกจากสารทำความสะอาด เพราะว่าสารทำความสะอาดเนี่ยเราต้องเลือกตัวที่อ่อนโยน ซึ่งในเนี้ยเขาก็ใส่ตัวที่แบบอ่อนโยนกับผิวมาจริงๆ คือมันจะมีสารทำความสะอาดบางตัวที่แบบต้องห้ามเลยในคนที่แบบผิวแพ้ง่ายก็คือตัว เอส แอล เอส กับตัว เอส แอล อี เอส นั่นเอง ซึ่งในเนี้ยก็ไม่มีดังนั้นเนี่ยคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ และตัวต่อมาที่เราเห็นนะ นอกจากสารทำความสะอาดที่เขาใส่มาแบบอ่อนโยนแล้วในบรรทัดประมาณ สองถึงสาม บรรทัดแรกเนี่ยเขาใส่สารที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียมาด้วย ก็สามารถเกี่ยวกับสิวได้ก็คือตัว โอไซเมน ไฟว์ โอ แอล นั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยมันคือแบบสารสกัดจากน่าจะถ้าจำไม่ผิดอะน่าจะจากอะโวคาโดที่มันสามารถแบบยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อสิวได้ ตัวต่อมาก็คือตัว Antimid Nobilis Flower Water ตัวนี้จะช่วยในการปลอบประโลมผิวได้ และตัวต่อมาที่เราเห็นก็คือตัว Beta Glucan Beta Glucan เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนพรีไบโอติกอาหารที่ดีของผิวเสริมความแข็งแรงให้กับผิว มี pullulan ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนแบบเฮ้ยเสริมความแข็งแรงให้กับผิวไปอีก ตัว Camellia Sinensis Leaf Extract หรือว่าสารสกัดจากใบชานั่นเอง ซึ่งดูจากส่วนผสมทั้งหมดนะกลไกหลักในการลดสิวของโฟมล้างหน้าตัวแรกเนี่ยจะมาจากการปลอบประโลมผิวแล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นสิวที่ช่วยได้อะส่วนใหญ่นะ น่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวอุดตันเนี่ยมันต้องใช้ในตัวผลัดเซลล์ผิวเท่านั้นมันถึงจะช่วยได้ ตัวนี้ในเรื่องของสิวอุดตันเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ได้เด่นมาก ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสารทำความสะอาดอ่อนโยน แล้วก็สามารถแบบลดสิวอักเสบได้จากส่วนผสมอ่ะน่าสนใจขอแบบ keep in mind เก็บไว้คิดก่อน ตัวที่สอง เจลล้างหน้าออร์แกนิก ลดสิวซ้ำซากโดยไม่ดันสิวใช้แล้วผิวไม่เอียดอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะเคลมว่าผิวไม่เอียด แต่ว่าดูจากส่วนผสมหลักๆเลยสารทำความสะอาดเนี่ยก็อ่อนโยน มีตัว cocamidopropyl betaine ตัวนี้เป็นสารทำความสะอาดที่อ่อนโยนแล้วก็ชุ่มชื้นกับผิวมาก มี coco glucoside ตัวนี้ก็อ่อนโยน มีตัว glyceryl oleate ตัวนี้ก็อ่อนโยนเหมือนกัน และอื่นๆเขาก็จะมีตัว aloe leaf extract ที่ทำหน้าที่เป็นแบบ moisturizer ปลอบประโลมผิวได้ก็คือสารสกัดจากแบบว่านหางจระเข้ มีตัว Oryza sativa extract ตัวนี้เป็นสารสกัดจากข้าวนะทุกคนก็สามารถแบบปลอบประโลมผิวเติมความชุ่มชื้นได้ แล้วก็มี citrus แบบกลุ่มพืช citrus แต่ว่าโดยส่วนตัวนะ เราว่าตัวเนี้ยมันลดการเกิดสิวได้ไม่เด่นเท่าตัวแรก เพราะว่าสารที่ใช้ในการปลอบประโลมผิวลดการอักเสบอะไม่เด่นเท่าตัวแรก แต่เด่นเลยก็คือสารทำความสะอาดเนี่ยอ่อนโยน แต่อยากบอกทุกคนว่าการที่เรารักษาสิวซ้ำซากโดยไม่ดันสิวอะมันแบบทำไม่ได้จริง เพราะสิวอุดตันการรักษาสิวอุดตันทางการแพทย์อะยังไงมันต้องดันสิวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัว บี เอช เอ หรือว่ายาสิวต่างๆ คือสิวอุดตันอะทุกคนมันคือสิวที่แบบมันเกิดการอุดตันรูขุมขนอยู่ในผิวเรา วิธีการรักษาคือเราต้องใช้ตัวที่มันผลัดเซลล์ผิวให้มันดันขึ้นมา ดันขึ้นมาแล้วให้มันหลุดไป ดังนั้นถ้าเรารักษาสิวอุดตันโดยที่ไม่ดันสิวอะก็คือไม่มีอยู่จริงก็คือไม่สามารถทำได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าสิวอุดตันไม่เด่น แต่สิวอักเสบเนี่ยพอทำได้อยู่ เพราะว่ามีการแบบใส่สารปลอบประโลมผิวมาบ้าง แต่เรารู้สึกว่าเราชอบตัวแรกมากกว่าตัวสอง มาข้อที่สาม เจลล้างหน้าผิวนุ่มเพิ่มความแข็งแรงลดโอกาสเกิดสิวใหม่ ตัวที่สามเนี่ยสารทำความสะอาดอ่อนโยนเลยนะ มี cocamidopropyl betaine แล้วก็มีตัวอื่นๆที่ค่อนข้างอ่อนโยน แล้วก็ moisturizer มาตัวแรกๆของสูตรเลย แล้วก็ตัวเนี้ย Active Ingredient เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัว Ceramide Complex ในบรรทัดท้ายๆ ที่สามารถเสริมความแข็งแรงให้กับผิวได้ มีทั้งแบบคอเลสเตอรอลแล้วก็ fatty acid เป็นแบบ cleanser ที่เสริม skin barrier ไปพร้อมๆกัน แล้วก็มีตัว hyaluronic acid แปดโมเลกุล เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวไปอีก มี bisaccharide gum two ที่ทำหน้าที่เหมือนแบบปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองผิว ตัวนี้น่าสนใจ คือหลักๆอ่ะ ตัวนี้เป็น moisturizer เติมความชุ่มชื้นแล้วก็อ่อนโยน เรารู้สึกว่าตัวนี้เติมความชุ่มชื้นแล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับผิวได้มากที่สุดใน สาม ตัวแรกที่พูดไป แต่ในเรื่องของการลดการอักเสบแบบปลอบประโลมผิวเนี่ยยังไม่ได้เด่นมากเท่าไหร่ ก็จะมีตัว Biosaccharide Gum two ที่แบบลดการระคายเคือง ลดอาการแบบไม่สบายผิวได้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะทุกคน โดยจากสูตรอะเราอะรู้สึกว่าเราชอบโฟมล้างหน้า ของสูตรสามเพราะว่าโฟมล้างหน้าในอุดมคติเราอะต้องเป็นโฟมล้างหน้าที่แบบโฟมล้างหน้าก็คือโฟมล้างหน้าใช้ทำความสะอาดเราจะหวังผลอะไรมากกว่านั้นน่ะอาจจะหวังได้แต่ว่าอย่าไปหวังมากไปกว่านั้นดังนั้น key หลักเลยในการเลือกโฟมล้างหน้าของเราก็คือต้องสามารถเติมความชุ่มชื้นล้างหน้าได้สะอาดก็คือใช้สารทำความสะอาดที่อ่อนโยนแล้วก็ไม่ทำร้ายผิวเสริม skin barrier คือคิดแค่นี้เลยถ้าใครเป็นสิวก็คือเลือกแค่นี้ได้หมดเลยเราก็เลือกอันดับสามมาที่หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สองเออและเราก็มาถึงอันดับสี่เจลล้างหน้าลดการอุดตันผิวป้องกันสิวเกิดใหม่อ่อนโยนไม่เอียดอ่ะบรรทัดแรกๆก็เหมือนกันมันจะเป็นสารทำความสะอาดซะส่วนใหญ่เหมือนโฟมล้างหน้าทุกอย่างแบบบรรทัดหนึ่งบรรทัดสองอ่ะมันจะเป็นสารทำความสะอาดอยู่แล้วก็ไม่มีสารทำความสะอาดต้องห้ามคือตัวนี้ก็สารทำความสะอาดอ่อนโยนบรรทัดต่อมาเนี่ยเราก็จะมีสารสกัดจากธรรมชาติแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว Epilobium มีตัวคาโมมิล่าที่มันสามารถแบบปลอบประโลมผิวได้ในสองตัวแรกแล้วก็ตัว O ไคเมน ไฟว์ โอ แอล ตัวนี้ก็จะเป็นยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อสิวได้อ่าก็สามารถแบบหวังผลในเรื่องของสิวอักเสบได้แล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีสารผลัดเซลล์ผิวเป็นโฟมล้างหน้าตัวแรกที่มีสารผลัดเซลล์ผิวก็คือตัว gluconolactone ตัวนี้ก็คือ พี เอช เอ มันผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผลัดเซลล์ผิวได้ก็คือ salicylic acid ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นโฟมล้างหน้าที่หวังผลได้ทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบเป็นตัวแรกเลยมั้งในทั้งหมดที่หวังผลในเรื่องของสิวอุดตันได้แล้วก็มีตัว niacinamide ปลอบประโลมผิวด้วยแล้วก็มีสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆที่แบบเน้นในการปลอบประโลมผิวตัวนี้น่าสนใจนะตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้เลือกนะเราให้แบบเท่าเคียงกับตัวสามเลยเบอร์สี่อะเทียบเคียงเท่าเคียงเออกับตัวสามก็จะเป็นสาม สี่ หนึ่ง สองแต่ขอดู texture ก่อน ข้อที่สองของเราคือโฟมล้างหน้าที่ดีต้องเป็นโฟมล้างหน้าที่เราใช้แล้วฟิน
ใช้แล้วไม่แห้งเอียดใช้แล้วต้องแบบฟินผิวแล้วก็มีความอยากใช้อีก
เดี๋ยวเราเริ่มที่ตัวแรกกันเรามาลอง texture กันเลยทุกคนอันนี้ถ้าใครไปตามแบบวัตสันหรือว่าห้างสรรพสินค้าอาจจะลองไม่ได้นะแต่เราทำการลองให้ทุกคนแล้ว อืมตัวแรกเหรอ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเนื้อเจลนะแล้วก็แบบไม่มีน้ำหอมด้วยอุ้ยแกเบอร์หนึ่งคือแบบ ฟองนุ่มละมุนผิวอะแล้วก็แบบไม่มีกลิ่นตัวนี้เนี่ยผิวแพ้ง่ายระคายเคืองน่าจะใช้ได้ตัวหนึ่งอุ้ยไม่เอียดเหมือนเวลาเราใช้แบบโฟมล้างหน้าที่มันเอียดเอียดอะคือตัวนี้ทำได้ดีเลยเบอร์หนึ่งขอคิดก่อนเดี๋ยวเรารอดูเบอร์ต่อไปก็คือเบอร์สองมา อ่าอันนี้เบอร์สองก็จะเป็นเนื้อเหลวสีเหลืองๆอ่อนๆนี่ไงเหลวมากไหลแล้วเป็นแบบโฟมล้างหน้ากลิ่นแบบไม่มีน้ำหอมอะมันจะมีความเคมีหน่อยเบอร์สองไม่ค่อยมีฟองทุกคนเราขอ bias นิดนึงคือเราอ่ะเป็นคนที่ติดโฟมล้างหน้าที่มันต้องมีฟองทุกคนเป็นปะถ้ามันไม่มีฟองมันจะไม่ฟินคือโฟมล้างหน้าที่เราชอบจัด favorite ทุกปีอ่ะคือมันต้องมีฟองหมดเลยอันนี้เบอร์สองไม่มีฟองแต่ว่า feeling การใช้อ่ะอ่อนโยนนะแล้วก็แบบไม่เอียดผิวมากแต่ว่าเราเป็นคนชอบมีฟองดังนั้นเนี่ยเราขอให้เบอร์หนึ่งเนี่ยแอบชนะเบอร์สองนิดนึงมาต่อไปเบอร์สามอ่ะเบอร์สามเป็นเจล ไม่มีกลิ่นเลยวิเบอร์สามมีฟอง ฟองนุ่มละมุน แล้วเบอร์สามมันมีความลื่นๆผิวด้วยอ่ะ คือหลายๆคนอ่ะจะชอบติดว่าการล้างหน้าที่สะอาดเนี่ยคือล้างเราต้องแห้งเอียดมันถึงจะสะอาดจริง อันนี้ไม่จริงนะยิ่งแห้งเอียดอ่ะคือมันเอาไขมันที่ดีในผิวเราอ่ะออกไปทำให้มันทำลาย skin barrier ดังนั้นโฟมล้างหน้าที่ดีต้องล้างแล้วเนี่ยไม่มีความแห้งเอียดแล้วมันต้องมีความแบบลื่นๆผิวนิดนึงคือเราจะชอบมาก เพราะมันคือเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดี อุ้ย เบอร์สามฟองนุ่มนะแกเบอร์สามฟองเยอะมาก ชอบชอบชอบอ่ะถ้างานก็เป็นสามหนึ่งสองมาเบอร์สี่เบอร์สี่เนี่ยก็เป็นตัวเต็งนะคู่แข่งเบอร์สามเลย อันนี้เบอร์สี่มีความสีแบบม่วงๆขุ่นๆปะไม่มีในน้ำหอมทั้งสี่ตัวเลยวะกลิ่นเหมือนกันหมดเลยก็คือกลิ่นเคมีอุ้ยเบอร์สี่มีฟองเบอร์สี่ดีนะเบอร์สี่เหมือนสามเลย texture เบอร์สี่เหมือนกับสามเลยก็คือมีความแบบนุ่มมีความฟองเยอะแล้วสิ่งที่แบบมีมากก็คือมันมีความรู้สึกเหมือนลื่นผิวคือสาร moisturizer อะเยอะอุ้ยเบอร์สี่เลิศแต่ว่าเบอร์สี่เนี่ย แอบ bias เพราะตัวเองเป็นคนหน้ามันชอบอะไรที่แบบมี พี เอช เอ บี เอช เอ หน่อยๆเบอร์สี่ดีมากเบอร์สี่กับสามเนี่ยเต็งมงขอแบบตัดสินนิดนึงอ่ะให้สี่นำก็ได้สี่ สาม หนึ่ง สองเพราะว่า bias ก็คือตัวเองเป็นคนชอบโฟมล้างหน้าที่ต้องมี บี เอช เอ กับ พี เอช เอ หน่อยเพราะเป็นคนที่หน้ามันแล้วก็เป็นสิวง่ายแล้วก็เป็นคนที่ชอบฟองแอบสงสารน้องเบอร์สองเพราะเป็นตัวที่แบบไม่มีฟองเออเราก็เลยแบบไม่ชอบอ่ะใครที่ชอบตัวที่ไม่มีฟองไปเบอร์สองได้เลยนะแต่เราชอบตัวที่มีฟองดังนั้นสรุปหลังจากผ่านไปสองรอบส่วนผสมแล้วก็ texture ให้เป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง รอบที่สามก็คือราคาเบอร์หนึ่งราคาเท่าไหร่
เบอร์หนึ่งหนึ่งร้อย มล สามร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สามร้อยเก้าสิบบาทตก มิล ละ สามจุดเก้า บาทเบอร์สองล่ะ
หนึ่งร้อย มล สองร้อยเก้าสิบบาท
อุ๊ยราคาดีนะราคาแบบถูกกว่าร้อยหนึ่งเลยอ่ะเบอร์สองอ่ะอุ๊ยแต่ว่าเขาไม่มีฟองอ่ะเสียดาย เบอร์สามล่ะ
หนึ่งร้อยกรัมสี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบตัวนี้แพงสุดและเบอร์สุดท้ายล่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมสองร้อยแปดสิบเก้าบาท
อุ๊ยเบอร์สี่สองร้อยแปดสิบเก้าหรอเบอร์สี่ถูกสุดดังนั้นเนี่ยเบอร์สี่ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะเราชอบเราชอบมาหลายอย่างตั้งแต่ส่วนผสม texture แล้วก็ราคาดังนั้นเนี่ยตัวที่อันดับหนึ่งเลยนะก็คือเบอร์สี่อันดับสองอ่ะคือเราว่าเบอร์สองกับเบอร์สามอ่ะมันคล้ายกันหมดแหละแต่ว่าเบอร์สามอ่ะราคามันจะแพงกว่าหน่อยราคาแพงกว่าประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทเลยในคนที่แบบอันนั้นแต่โดยส่วนตัวทั้งสองตัวอ่อนโยนแล้วก็สามารถแบบล้างหน้าได้โดยที่ไม่เอียดผิวเอางี้ถ้าใครแบบงบไม่ถึงไปเบอร์สองถ้าใครงบถึงเนี่ยเป็นเบอร์สามแต่โดยส่วนตัวถ้าเราเป็นคนชอบดูส่วนผสมเราก็จะให้เบอร์สามมาเป็นอันดับสองต่อมาอันดับสามต้องเป็นเบอร์ เบอร์หนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเบอร์สองอ่ะแอบสงสารน้องเขาว่า เพราะว่าเป็นคนชอบแบบ cleanser มีฟอง ไม่เป็นไรนะเธอของเธออะดี ของเบอร์สองอะดี แต่ว่าเราอ่ะเป็นคนชอบ cleanser มีฟอง จริงๆสาบาน ดังนั้นเนี่ยแอบอยากให้แบบชนะเหมือนกันเพราะว่าแบบดี แต่ว่าเราเป็นคนชอบ cleanser มีฟองอ่ะตัดสินใจได้แล้ว อันดับที่เรียงได้ก็คือเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเริ่มจากอันดับสี่ก่อนก็คือหมายเลขสองก็คือแบรนด์
แบรนด์มอค่ะ
มอไหนเอ่ยมรกตนี่ว่าแต่ packaging เขาเลิศนะ packaging เขามินิมอลอ่ะทำดีทำดีแต่ว่าเราอ่ะชอบฟอง
feel เหมือนวิทยาศาสตร์หน่อย
และอันดับที่สามหมายเลขหนึ่งได้แก่
แบรนด์ซิปบิงค่ะ
อ่าซิปลิงแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ mass ใน TikTok และอันดับสองเบอร์สามได้แก่
โมเลกุโลจีค่ะ
นี่แหละแบรนด์ของพี่อูนนั่นเองโมลิคูโลจีนี่อันดับหนึ่งเบอร์สี่ได้แก่
แบรนด์เพลค่ะ
แบรนด์นี้คือแบรนด์อะไรอ่ะ
ไม่
เป็นแบรนด์ไทยค่ะพี่เต๋า
แบรนด์ใหม่เหรอเขาทำส่วนผสมดีจัง
เขาดังใน TikTok นะ
ดังอยู่นะ
ใช่
ทำส่วนผสมดีมากแล้วก็แบบถูกด้วยอ่ะ
แบรนด์เพล เขาดังมาจากเซรั่มลดสิว
เอออันเนี้ยถูกแล้วส่วนผสมดีชอบชอบชอบอ่ะหวังว่าจะเป็นการช่วยเลือกหน่อยทุกคนนะเพราะว่าทั้งสี่ตัวเนี้ยก็เป็นโฟมล้างหน้าลดสิวที่ mass มากใน TikTok อันนี้ต้องบอกอีกครั้งว่าเป็นการเลือกจากส่วนผสม texture แล้วก็ราคา feel เหมือนแบบพาเพื่อนไปเลือกของตามแบบว่าสั่งตามบูธอย่างเงี้ยไม่ได้เลือกจากการลองใช้แล้วมันได้ผลนะทุกคนเพราะว่าอันเนี้ยมันคือการเลือกแบบ first impression จริงๆใครชอบช่วยเลือกหน่อย อี พี เนี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลยหรือว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับทั้งสี่ตัวเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย